เดี๋ยวเรามาเล่นที่ชายหาดแล้วนะคะ หาดตาแหวน เดี๋ยวลูกพึกนำไปก่อนแล้วนะคะ ทรายสวยมาก ทรายละเอียดสีขาว ทะเลก็สวยนะคะ ท้องฟ้าก็ใส มีภูเขาด้วย วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดนะคะ วันที่ 10 สิงหา มันก็จะมีหยุด 10 11 12 วันแม่ ก็เป็นช่วงซีซั่นคนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ในริมหาด บรรยากาศก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณ 4 โมงเย็นนะคะ 4 โมงครึ่งประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่พักของเรานะคะ เดินเข้าไปในซอยนิดนึงค่ะ ตอนนี้น้ำน่าจะลงนะคะ ลูกพึกอยู่นู่นนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาลูกพึกกัน เดี๋ยวลูกพึกกำลังเล่นทรายนะคะ เจอลูกพึกแล้วนะครับ ลูกพึกเล่นทรายอยู่นะ ลูกพึกเล่นอะไรครับ ลูกพึกเล่นอะไรครับ เสร็จแล้วก็ลงไปล้างมือล้างเท้านะครับ เดินไปแล้ว ลูกพึกบอกว่าล้างมือล้างเท้าให้สะอาดนะครับแต่เดินไปกับป๊าป๊านะครับ ถ้าเป็นเด็กๆนะคะ ลงเล่นน้ำก็ต้องมีผู้ใหญ่ลงไปด้วยนะ อย่าปล่อยให้เด็กลงไปเล่นคนเดียวนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหาดตาแหวนนะคะ มีทั้งภูเขา มีทั้งชายหาด ที่เห็นไกลๆนู้นก็จะเป็นท่าเรือนะคะ มาแล้ว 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 เล่นทรายต่อ เล่นทรายต่อ เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเล่นทรายเล่นทะเลกันอีก เดี๋ยวเราดูคลิปถัดไปนะคะ